นี่ ต้องขอถ่ายรูปไว้ลงโซเชียลมีเดียหน่อยนะคะ สีสันสดใสมาก
โหนี่
อืม
วัยรุ่นนะเนี่ยตามกระแสมากๆเลยขอวัยรุ่นบ้างได้ไหม
แน่นอน
<laughs>
สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ เป็นไงพี่อีก ของเขาสวยปะ
เออทำไมถ่ายเหมือนกันทำไมของทับทิมสวยกว่าของพี่เนี่ย
โถพี่อีกคะไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ มันมีหลายแอปพลิเคชัน ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหน เป็นไงคะ
น่าทานมาก
น่าทานใช่ไหมล่ะ ของเขาสวยกว่าอยู่แล้วแหละ
อ่าแน่นอนแต่เราทำอาหารเก่งกว่า
โอ๊
โอ้ย
ย
ไม่งั้นเราทำเดี๋ยวทับทิมถ่ายไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาไม่เอา
ดีไหม
ทานด้วยสิคะ เวลาชิมก็ต้องชิมพร้อมกันสิ
มา
พี่จะชิมคนเดียวได้ไงเรา
มาเดี๋ยวพี่ตักให้
ได้ค่ะ
นี่เอาปลาไปเลยชิ้นโต
ได้เลย ฮึบ
ๆอ่า
มา ชิมก่อน นี่ อืม พี่เอกคิดเหมือนทับทิมหรือเปล่า
ว่า
ว่า ปลาชิ้นใหญ่พอดีคำเลยค่ะ
ใช่
เต็มปากเต็มคำเลย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยพวก ซอสเปรี้ยวหวาน
อืม
ไม่เปรี้ยวจนเกินไป
อ่า
กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็เนื้อปลาไม่เละด้วยขนาดเอาไปผัดนะเนี่ย
เห็นด้วยครับเพราะว่าแบบซอสมะเขือเทศเนี่ยของปลาเนี่ยมันมีรสชาติ เปรี้ยวหวานๆนะฮะแล้วพอเจอกับแบบ
ค่ะ
วัตถุดิบอย่างสับปะรด
อือฮึ
อย่างเงี้ยแล้วก็หอมเออมะเขือเทศอย่างเงี้ยพอเปรี้ยวๆหวานๆของ
มาช่วยกัน
ปลาป๋อง Super C Chef มาบวกกับความเปรี้ยวหวานของเปรี้ยวหวานเนี่ยมันแบบเข้ากันได้มากเลยรสชาติแบบกลมกล่อมสุดๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ทับทิมก็เหมือนกัน ทับทิมนะต้องขอบอกเลยนะคะว่า เมนูนี้สุดยอดกดไลค์ให้เลย
ๆอืม
ที่สำคัญนะคะ ทำทานตอนเย็นได้ด้วย เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ทานแล้วไม่อ้วน
อ
รู้ไหมืเพราะอะไร
ม เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่านี่ไงคะ ในเปรี้ยวหวานเรามี พริกหยวก
อ๋อมีพริกหวานพริกหยวกอยู่
<laughs> ใช่แล้วค่ะ พริกนี้เนี่ยนะคะ เห็น สีสันสดใสน่ารักแบบนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมเขามีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหารค่ะก็คือจะช่วยย่อยนะคะแล้วก็ยังสามารถขับเหงื่อขับลมขับเสมหะได้อีกด้วยมีสรรพคุณหลายอย่างเลย
ดีครับงั้นเดี๋ยวน้องทับทิมก็กินพริกหวานต่อไปนะฮะเดี๋ยวพี่ก็จะกินปลาครับแบบสับปะรดอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมไม่ได้สิต้องต้องแบ่งเท่ากันสิคะ
<laughs> ไม่แต่เมื่อกี้พอน้องทับทิมพูดถึงแบบวัตถุดิบอย่างเช่นพริกหวานขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ทำให้พี่นึกถึงหัวหอม
อือฮึ
เพราะคนหลายๆคนเนี่ย ไม่รู้ว่าเลือกหัวหอมเลือกยังไง
อืม
เก็บรักษาไงให้อยู่นานๆนะครับจริงๆแล้วนะครับก็หัวหอมเนี่ยเวลาเราไปเลือกซื้อตามตลาดเราก็ต้องเลือกหัวที่มันใหญ่มีน้ำหนักเปลือกนอกแบบไม่แห้งเกินไป
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเวลาเราซื้อมาเนี่ย เรามาเก็บเนี่ยบางทีหัวหอมเวลา ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วมันจะไปติดอยู่กับกลิ่นมันจะไปติดวัตถุดิบอื่นๆที่เราเก็บไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ครับก็คือเอาหัวหอมใส่ในถุงกระดาษเพื่อป้องกันความชื้นแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกทีหนึ่งแล้วก็ทำอย่างเงี้ยลูกต่อลูกแล้วรับรองครับแช่ไว้ในชั้นแช่ผักผลไม้เนี่ย
อือฮึ อ๋อใช่ใช่ค่ะ อือฮึ ก็รวมอย่างอื่นได้เลยรับรองกลิ่นไม่รบกวนเขา
รวมอย่างอื่นได้เลยใช่กลิ่นไม่รบกวนแล้วเก็บได้นานขึ้นด้วยครับ
โอ้ยดีมากเลยค่ะพี่อิกเดี๋ยวเราทิมจะกลับไปทำที่บ้านดูนะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าเย็นนี้หรือว่าต่อจากนี้เนี่ยใครที่ซื้อหัวหอมใหญ่เอามาแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะก็ลองทำตามที่พี่อีกแนะนำดูได้นะคะส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับทีมและพี่อีกได้ใหม่นะคะในรายการ The Cooking คนในครัว Weekend ค่ะสัปดาห์หน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินต่อ
แน่นอนเอาพริกหวานไป
เอาพริกหวานไหมน้องตักให้มามามากินเยอะๆกินเยอะๆมีประโยชน์
ไม่เป็นไร มีประโยชน์มีประโยชน์ มีประโยชน์
เขาชอบสับปะรดอ่ะ เออเขา เขาหั่นไอ้สับปะรดไม่เป็นอ่ะพี่ต้องหั่นนะ
ได้ทานสับปะรดเอง
ได้ค่ะ
ปลาป๋อง Super C Chef มาบวกกับความเปรี้ยวหวานของเปรี้ยวหวานเนี่ยมันแบบเข้ากันได้มากเลยรสชาติแบบกลมกล่อมสุดๆเลยครับ
ม้วนแล้ว
แล้วก็ไว้ข้างบน
สวยงาม